ใช้เวลาไม่ถึง 2 เดือนนับแต่มีการพบโรคกาฬโรคแอฟริกาในม้า ล่าสุดกรมปศุสัตว์รายงานว่าเป็นเวลา 10 วันแล้วที่ยังไม่พบการตายของม้าในประเทศจากโรคนี้
ซึ่งใช้เวลาไม่ถึง 2 เดือนนะครับก็แสดงถึงประสิทธิภาพในการควบคุมป้องกันโรค African Horse Sickness เนี่ยในม้าเนี่ยของกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยการร่วมมือของทุกฝ่ายทั้งภาครัฐเอกชนอาจารย์มหาวิทยาลัยทีมหมอม้านะครับแล้วก็ กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับแล้วทุกภาคส่วนนะครับท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับ ที่ได้ สั่งการมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่วันแรกที่ทราบว่าม้าตายนะครับที่ปากช่องนะครับซึ่งวิธีการที่เราทำเนี่ยนะครับก็คือว่าอันที่หนึ่งเลยนะครับ เราประกาศนะครับห้ามเคลื่อนย้าย นะครับพวกม้าลาล่ออูฐนะครับ ทั่วราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการนำม้าเนี่ยนะครับเข้าไปในมุ้งนะครับเพราะว่าตัว เขาเรียกเวกเตอร์ตัวสื่อนำโรคเนี่ยครับคือพวกแมลงนะครับแมลงเนี่ยก็ที่สำคัญคือตัวริ้นนะครับหลังจากนำม้าเข้ามุ้งแล้วนะครับเราก็มีการเจาะเลือดนะครับเจาะเลือดเพื่อที่จะตรวจนะครับว่าในม้าเนี่ยมีผลเลือดเนี่ยเป็นบวกหรือลบนะครับถ้าเป็นผลบวกเนี่ยนะครับเราก็ถือว่าตัวนั้นเนี่ยติดเชื้อนะครับเราก็แยกออกไปต่างหากนะครับจากฝูงไปนะครับแล้วก็เข้ามุ้งเหมือนกันนะครับแต่ตัวที่เป็นลบเนี่ยนะครับเราก็แยกออกมานะครับแล้วทีนี้เราก็ต้องทำวัคซีนนะครับวัคซีนเนี่ยผมบอกให้เลยว่าวัคซีนป้องกันโรค African Horse Sickness จุดประสงค์เราคือให้ ม้าในประเทศเราในตายน้อยที่สุดเพื่อที่จะ ไม่ให้เจ้าของม้านี่เดือดร้อนมากที่สุดก็เราถือว่าเราทำสำเร็จระดับหนึ่ง
นอกจากนี้การทำงานในเชิงรุกและรวดเร็วทำให้อีกไม่ถึง 2 สัปดาห์จะฉีดวัคซีนให้ม้าได้ 8,000 ตัวตามวัคซีนที่ได้รับ ขณะที่การนำเข้าม้าลายหลังวันที่ 8 เมษายน 2563 ผู้นำเข้าต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขตามประกาศของกรมปศุสัตว์
ในเรื่องของม้าลายเนี่ยนะครับเนื่องจากโรค African Horse Sickness นี่สามารถเป็นได้ในม้าลาล่ออูฐและม้าลายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ถือว่าขอมาเป็นสัตว์ตามพระราชบัญญัตินะครับซึ่งก็เป็นความร่วมมือกันระหว่าง กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนก็ได้ลงนามนะครับเมื่อวันที่8
นับจากวันที่ 8 เมษายน 2563 เป็นต้นมา ม้าลายเป็นสัตว์ที่อยู่ภายใต้บังคับของพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ ปี 2558 โดยผู้นำเข้าม้าลายก่อนวันที่ 8 เมษายน 2563 สามารถติดต่อที่ด่านกักกันสัตว์ เพื่อขอหนังสือแจ้งอนุมัติในหลักการ ให้นำสัตว์เข้าราชอาณาจักรได้